สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันคือเก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดีตอนสวยๆ จักหน่อย
แม่นแล้ว มื้อนี้
ซุมเฮาสิพากัน
เฮาว่าสิไปเอาเห็ดพี่น้อง บ่แม่นว่าไปหาดอกพี่น้อง แม่บ่แป๊บเห็นแล้ว
เห็นแต่มื้อเช้า
เห็นแต่มื้อเช้านี่เพิ่นเก็บมาในเถียงน่ะ เต็มกุบพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นว่ามันยังอยู่ เพิ่นว่า
มันยังบ่ <laughs> มันยังอยู่
บ่
ไปเบิ่งว่ามันยังจักดอกเนี่ย
เออ เราบ่ เราเก็บนะ เราบอกว่ามันยังอยู่นะ ซุมจุ่มมันนะ
แม่น
บ่ได้เบิ่งกะ เบิ่งกะสิบ่ได้เบิ่งนะใช่ดอกพี่น้อง ข้างเถียงตัวเองนี่มันออกไกลๆ นี่พี่น้องเอ้ย
ไป เดี๋ยวกะไปหาบ่อนอื่นเลยค่ะ
แม่น ปะๆ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สาววันไปเลยพี่น้อง
มื้อนี้บ่มีอันกระต่านะ ใส่กระโคแทน
บ่อนมันเคยออกในนี่ นี่พี่น้อง ในข้างเถียงนี่ ในฮั้วเขาเจ้านี่เก็บคู่ปีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ในวางใด อันเราบอกว่า เราเก็บซุมบานมันเมือพี่น้อง เราย่านคนเห็น เหลือแต่จุ่มมัน ไปอันเที่ยวงานกะเดิกแน่พี่น้อง ก็เลยตื่นสวยแหน่จักหน่อย พากันแล่นว่าซั่น ในสายทางออกนะ หัวหน้าก็แล่นบ่หัวหน้าพี่น้องเอ้ย สาววันนะจั่นก้อนหมู่ พี่น้อง หัวหน้าพาแล่น โอ้
โอ้ เห็ดปวกใหญ่ได
ป๊าด พี่น้อง
สุข่อยได้ก็มีแต่จุ่มซั่นอยู่มือนี่มือ
โอ้ย
นี่ นั่นนี่กูเก็บถาชูกูเมื่อไรเทื่อหนึ่งนี่
ป๊าด พี่น้อง
ยังบ่ทันเบิดเก็บเลย ผู้แถวนั้นน่ะ
กูยังหาบ่เห็น
หัวหมูเก็บแล้วนี่เนาะ
เก็บจักเทื่อเลย เก็บเทื่อหนึ่งเลยยาย
ห่วย เอาเมื่อได้เต็มกุบอยู่เฮือน
ป๊าด ยายลีเก็บไปเทื่อหนึ่งเลยพี่น้อง
เอาเลี้ยงงัวลงมาให้งัวนี่นี่
แสดงว่าเห็ดปวกออกขนาดนั้นนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย สุข่อยไปได้มีแต่ดอกจุ่ม
แม่นบ่
ได้มื้อนี้นะ
ข่อยน่ะรอดออกรอด
หมู่หนึ่งนะ คันแม่นมันบาทหนึ่งเต็มกระตา
เฉพาะแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเผาอยู่ จะเลี้ยงงัวเผาบ่แม่
เออ งัวกูผูกอยู่นะ
มาลุยค่ะ
อีมี่ก็ได้กบแน่นี่
พี่น้อง กบ ยังไม่ด้วยแม่
หมากับหมา
อ้าวทุ
อีมี่
หากินนำหมา
เก็บเห็ด
ยายลีหากิน
โอ้ นำหมา พี่น้องเห็ดปวกนะ พี่ๆ เบิ่ง ผู้
งัวกูแล่นอีกแล้วนะ
กล้องกระซ่องมาได้
ผู้อยู่ในพี่กระติ่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กูเก็บทางไหนแห้งแล้วขาวกระหยา
ทีละจุ่ม เก็บทีละจุ่ม
อ่ะ จุ่มค่ะ มาจุ่มหัวหน้าดูค่ะ หัวหน้าใส่ตังไงตังไงเลย
พี่น้อง เห็ดปวก
พี่น้องเอ้ย
เอิ้นบอกพ่อ
เห็ดปวกออกอีกแล้ว มื้อเช้าบ่มีก็ไปหาแต่เช้า
ได้หลายบ่
ได้อยู่
บ่มีก็ได้
หันมีแต่จุ่มมันได้คือสุกได้ จุ่มใหญ่
ๆ เห็ดปวกใหญ่เนาะ มันบ่แม่นเห็ดปวกน้อยอันนั้น
มันแม่นเห็ดปวกจิก เห็ดปวกดำเด้
แม่น
อันนี้เห็ดปวกขาว
ทางนี้ก็เอิ้นย่างไปเผาน้ำปลีก่อน ปลีเบิดมาฮอด
มื้อนี้
ปอด พี่น้อง
แต่ว่าอันนี้มันบานแล้วเนาะ
บานแล้วค่อยน่ะลอดออกลอดเข้าเลี้ยงงัวน่ะ
ไปๆ นี่คือจะเก็บจุ่มนี้
นี่นี่นี่จุ่มตัวนี้
นี่
จุ่มง่ายนะ
เฮ้ย
เด้อ แป๊บเอาเมือเด้อลูก
เออ ว้าว
กับนี่มาเก็บเด้อ
ค่ะ
ยังเห็นอีกอยู่
ก็สิไปนำงัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องเลาะต่อไป โอเค
ง่าย ค่ะ สาวันง่าย
มันบานอยู่พื้นโคลนพี่น้องจ้านี่
ปอด
นี่ เฮ้ย ฉันสิเก็บนี่
นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้
นี่
เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องจ้า
นี่
หลายอีหลีพี่น้อง
บ่ฮู้เพิ่นเลยบ่ได้ไป
อีแม่
มาถามว่าอันเขาไปหาเห็ดปวกเพิ่นเอา
อุ้ย เบิ่งในพี่น้องจ้าเดี๋ยว
จุ่มมันน่ะ เออ ยังงามอยู่พี่น้อง
อุ้ย มันพังอยู่ดิ
ผู้พังดินผู้ยังเลิกเด้เด้ ดอกในโพนน่ะ
ใส่
ในหลืบน่ะ บ่อนทางหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่ามันลามไปนะพี่น้อง
เดี๋ยว นี่
ลามสุข่อยเก็บแล้วก็หมู่นะ ลามไป
หมู่ใหญ่เลยนี่ เด้หัวหน้าบ่อนเจ้าเขียนในน่ะ ดอกจุ่มมันน่ะ
นี่เฮ้ย
โอ้ตาคือลามไปไกลแท้
ทางเสียงปากที่เพิ่นดูก็แม่น
เขาเก็บเมื่อวานนี่เขาว่าหมู่หนึ่งนะเต็มกระต่า
อุ้ย มันในจุ่มนั่นจุ่มนั่น
ปาด เก็บเก็บเก็บ
พี่น้อง นี่เห็นบ่
นี่ค่ะ
ลงใกล้
นี่ค่ะ
ๆ อันนี้คือเห็ดปวก
เห็ดปวกพี่น้อง
นี่เบิ่งเฮ้ย อุ้ย ขายาวเด้ นี่
ตัวจุ่มมันก็ยังงามอีหลีเด้
นี่
โอ้ย
มึงเนี่ย
เบิ่งหมู่นั้นแล้วว่าจะพูด
คันมาเห็นตะวันเนี่ยนะแห้ง
งามอันนี้
บุกพี่น้องบุก
เก็บอยู่ มาเก็บอยู่ที่บ้าน
ผู้ทางหัวหน้านี่ยังเห็นพี่น้องยังหลายอยู่
ฉันอยากดึงเอาเลยนะ เฮ้ยนี่ อุ้ยแตก
อุ้ยแตก พี่น้องผู้
นี่ อุ้ยแป๊บเดียว นี่
มันฮอดยามมันออกอีกเลยได้พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก
แม่นใส่งวดสุดท้ายเลยนะ
งวดสุดท้ายแล้วบัดนี้ปิดฤดูเห็ดพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวแล้ว
แม่น ให้สวรรค์บุกพี่น้อง
เรียกผู้เฮ้ย ไปผู้ไป
คุณ
พี่น้อง <laughs> โพดโพว่าเห็ด
มันหมู่เดียวหรือคนละหมู่ หมู่เดียวกัน ตะวันบ่ได้นี่ โอ้ย ยังบ่หมู่ใหญ่เท่าหมู่นี่ ทางในแห่งบาน
เลยใส่ผู้ป้าดผู้พี่
ผู้พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง นี่ นี่ ป้าด นั่นราคาเงาติ้วนะ
หัวหน้า
มาเบิ่งของข่อยพี่ มีแต่หมู่ใหญ่ พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ด่วน
โอ้ย พี่น้อง
แล่นหมู่นั่นแล่นหมู่นี่อยู่
บ่เก็บจักเทื่อ
โพดโพ
เขาสิเต็มกระต่าเลยนี่ สรุปมันหมู่เดียวหรือคนละหมู่
คนละหมู่มันหักลาม หมู่เดียวจักมันหักลาม ว้า
ยายลีเก็บเมือเต็มกรุ๊ปหนึ่ง
อยู่เถียงน่ะกะกรุ๊ปหนึ่ง แม่บ่แป๊บเก็บเมือน่ะพี่น้อง
เราบ่ได้ถือมาแล้ว ถือกระต่ามาเต็มกรุ๊ปแล้วเอาเมือ
เรามาเลี้ยงงัว <laughs> เราบ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด
นี่ซ้ายกับคุเจ้าน่ะ โอ้ย ถิ่มฮอดคุ
บุกสาววันบุก
ป๊าดโธ่
ตีนยาวเลยพี่น้อง
มันดอกใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันบานแล้ว
แม่น
หอม มาพี่
เขาไปเจอตอนมันจุ่มเลย โอ้ย บ่อยากเว้า
มีแล้วว่ะทั้งพุ่น
มันเน่าก็มีได้ไง
ปี๊บ พี่น้อง เห็ดแตก ออกแตกแตนอยู่ โอ้
มันก็มีได้เฮ้ย
ระเบิดป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
มันจะเปื่อยแล้ว
มันฝนลง
แม่น มันฝนตกก็จะเปื่อยแล้ว
ให้มันเปื่อยเป็นเสื้อซะ
มันตัวมันเปื่อยก็บ่เอา
คิดว่าข้างเถียง เพิ่นบอกว่าข้างเถียง พากันเลาะหาในข้างเถียงบ่เห็นติ
โอ้ย ข้างอันบอกเอาสร้าง เอาสร้างบ่บอกเบิด
พี่ข้างใน
บ่แล้วนะเพิ่นเผาอยู่พี่น้อง
พ่อนะมีแต่ข้างหัวพ่อใหญ่แอนเด้อว่าซั่น
เออ ข้างหัวพ่อใหญ่แอน
ข้างข้างนอกบ่แม่นข้างข้างใน
สุภาพปัญหาทางใน บ่ อาหารมันก็เคยออกได้เอาคู่ปี
พออย่างนี้เนาะ
คันหานดาดนะคือเต็ดโด่งๆเลย
เอา
บุกสาววันบุก
ขอผู้
พี่น้องเอ้ย ฤดูเห็ด
โอ้ บักใหญ่เลย
โอ้ย
เห็ดปวกออกอีกแล้ว
เห็ดปวกระเบิดป่าพี่น้อง
กูยังบ่ทันได้มีไผฮู้เลย เขายังเว้าไปบุญอยู่เฮ้ย
แม่น
ยังว่าไปหานะปะ
ไปไปไป
ข่อยน่ะมาแล้วรอบหนึ่ง อยู่โคกข่อยบ่ค่อย
ป้าไปหาปลาขอนมันคือปลาสวิง
เอาอันถือ พ่อของข่อยเอิ้นแล้วก็ถืออันสานสวิงย่างมันมาเที่ยงแล้วก็ถือมาเลย
โอ้ย ยายมาหานะกับพี่น้องเอ้ย
อุ้มหนึ่งอุ้มได้ปะนี่ป้าย่าง
ไปอีกพี่น้องตามไป
ไว้วะ
โอ้ย พี่น้อง
พูดพูดอยู่ได้พูด
อุ้ยพี่เฮ้ย
โอ้ย มันเริ่มเบิ่มบั้มพี่น้องเอ้ย
อู้ นี่
ปอด
มันบาดมันหาง่ายพี่น้อง มันจูบมันคือสิบ่เห็นดอกนี่
โอ้ นำหัวหน้าพี่น้อง โอ้
อุ้ย เสียงว่าไปเรื่อยๆ
โอ้ย ข่อยมาหลังข่อยได้เต็มกะต่าเลยวัน
พ้อมื้อวานนี่เนาะ คือสิคัก
โอ้ย ดอกจูบมันบ่เห็น
แม่น
แน่พี่น้อง
แม่นอยู่
เลี้ยงงัวอยู่แถวนี้
มื้อวานนี้เราก็เลี้ยงงัว อีแม่เรามาเลี้ยงทางนี้คู่มื้อ
ซอกมันก็บ่เห็น แม่น มันบาดแล้วมันขาวแล้วมันเห็น
เนาะ
นั่นแหละข่อยว่าเอาเข้าไปอัน ไปฟังลำ คือสิบ่มีคนไปหาข่อยว่า
แม่น
คือสิบาดหุ่งนี่
เดี๋ยวเฮาเลาะลงลุ่มพุ่น แถวข้างหนทาง
โอ้ย ข่อยเมือเอากระต่ายก่อน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ข่อยโทรให้สาวลอยออกมาอยู่ เพิ่นกำลังออกมาพุ่นน่ะ
เฮาก็อีพ่อโทรแล้ว
หัวหน้าเอาเมือละต่าหนึ่งพี่น้องมื้อเช้านี่
ข่อยมาเลาะมาแต่เช้า
เอามื้อเช้าเก็บทางใดซะ
เดี๋ยวหมู่เดียวทางห้วยอันห้วยแดง
เออ ไปหาทาง
ในข้างทาง ไปจอดซ่องเบิ่งมันเห็นเห็ดในหม่องอันท่ออันเด้
เออ เออ โอ้ ดีเว้ย
บัดนี้พอไปหาพอบ่เห็น ไปหาฮอบโคกแล้วบ่เห็น
เด้ เด้ จุ่มมันจะ
บ่ได้ตั้งใจเพราะว่าเห็น
อันนี้มันอันนั้นแล้วมัน
โอ้ มันเฒ่าพี่น้อง
เบิดละบ่ ฮะ
เลาะลงไปพี่น้อง เสียวสิพาระเบิดไปตามนี่ โอ้ย
แถวนั้นนะ ทางนั้นเด้ แถวข้างหัวขึ้นทางนี้นะ บ่ได้หาบ่ เห็นเห็ดอีกแล้วไอ้
พี่น้อง โอ้ย ป้า
ไปก่อนเด้อ เขาสิเผาอุ้ม
ข้อยเห็นแล้ว
พี่น้อง
อุ้มนี่บังเอิญได้นี่แม่
มันขาว
ปาด
เล่นมาแล้วพอ
เอามันคือ
มันคือลามๆไปทั่วแถวนี้เลย
สมเขาว่าเขาเก็บบ่ละกะต่าสองกะต่าได้
แม่น
อันนี้มันลามออกไปเรื่อย
ๆ ปากดังได้แล้วเขาสิได้ยิน เขาเลี้ยงงัวคือกันในแถวนี้
เขาเจ้าไปเลี้ยงงัวไปแล้ว โอ้ย เขาได้เต็มกะต่าแล้วเขาแบ่งให้ เอาเก็บ
ป้า
อยู่พุ่นหรือว่าสั่นอยู่พุ่นไปนะแม่
ไปอีกแล้ว แล่น
โอ้ย
ป้าด
จุ่ม
โอ้
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง คันตาลาย พอมือกล้องก็แล่นนำเห็ด
นี่ อุ้ย มีแต่จุ่มใหญ่ๆ
มันแม่นบ่หมู่เดียวนะ
อ๋อ ดอกนี้นะ
นี่
นี่
โคโลอยู่ เอา
พี่น้อง คือใหญ่แท้นี่นะ
เห็ดปวกขาวนะจ๊ะ นิ้วแน่เลย
แม่น โอ้ย
พุ่นเด้ยมหนึ่งแป๊บ
ใส่อีก
ผู้ข้างก็เหมือน
โอ้ย อย่าพาบอก
ให้เอาในนี่ก่อน
แล่นบ่ทันแล้ว
บ่ได้พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่
ป้าดพี่น้อง
ง่ายเลยค่ะ
ง่าย จะเก็บ
ค่ะ
โอ้ย ผู้พี่น้อง
ยัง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 
บุกสาววัดบุก อย่ายอมแพ้หัวหน้า หัวหน้าเอาหลายเลยนี่เพิ่งนี้นี่
เราเก็บใส่คุกเขาเลย
หัวหน้าได้เต็มกระต่าเลย
โอ้ยพี่น้อง สมเขาได้เป็นหาป้า ป้า เฮาไปหาป้า มันในดอนแถวนี้นะโพดโพ สิว่าหมู่เดียวก็คือออกกว้าง
มันลามหั้นนะ มันเป็นแบบว่า เออ มันใหญ่ไป
แต่ว่ามันก็ดอกบานคือรุ่นเดียวกันเบิดเนาะ
แม่น
ออกเรียนเดียวกัน
มันอันเดียวกันนั่นแหละ
บ่ได้ออกแล้วก็ระเบิดระเบิงพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ปาด พูด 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 ไปแล้วพูด ไป
ไปต่อ
อย่าเจอแตนนะ ปาด อยู่เพียงหลายวัน
พี่ค่ะก็เปิดดอก
ปาด พี่น้อง
พี่ พี่ นี่ นี่ เห็นอยู่
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่
พี่ เฮ้ย มาพี่
อย่าฮ้องดังหลาย โอ้ย พี่น้อง โอ้
พี่ข้างหลังพี่ก็
แถวข้างคอนนะพี่
พี่
เดี๋ยวนะ ฉันถ่ายรูปก่อน
มึงจะเซลฟี่ทำไม
ปาด พี่น้อง
นี่ เปิดดูดูยาย
โอ้ เหยียบซะเนาะ
พูด
อุ้ย ในอุ้มมันน่ะก็มีพุ่น อุ้ย อุ้มมันน่ะก็มีไผเห็นเลย
อ้าว อยู่พุ่น ฟังนะก็มี ป้าทำอะไรก็ไม่พุ่น
ระเบิดเปิดเปิ้งพี่น้อง พี่ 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 พี่
ไหน
นี่
โอ้ย อย่าเพิ่งเก็บ
มาทางพี่ก่อน
โอ้ย
เห็นหลอกลวง
เอามาพูดนะมัน
พี่น้อง เห็นบ่
เบิ่งแหน่พี่
ผู้ แถวข้างคอนลงไป
แซ่ออกไปพี่น้องจ๋า แซ่ออกไป ค่อยจะเต็มกระตาแล้ว
โอ้ย
เบิ่งเด้
หอดมีดค่ะ
ปาด บัก
ยาว ปวกหน่อยเด้อ
เห็ดปวกใหญ่พี่น้อง ปวกงวดสุดท้าย
อันนี้บ่ได้เอามาปลูกไว้ได้พี่น้อง มันเกิดเอง เบิ่งแน่
น่าจุ่มงามเท่านั้น
เห็ดงวดสุดท้ายเด้อพี่น้อง งวดนี่
บ่ มันบ่งวดสุดท้าย
ยังอีกเดือน 12 บ่
คันฝนดีมันก็ออกตลอด
ว้า
เห็นบ่ มันออกแต่เดือน 3 พุ่นน่ะ
เอาลุยสาววันหัวหน้าเอาเลย
เขาคอยสวดกระต่าเลยเด้อ
กับบ่ยอมแพ้คือกัน เฮ้ย มานี่
ปาด พี่น้อง
นี่เขาไงขึ้นแบบ
มองละจุ่ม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 
นี่ค่ะ
จุ่มหนึ่งผัดบ่ได้แม่นมุ่นน้อยๆ ใด
นี่เขาบู๊ให้เขาพอเป็นของเฮากระเทือนนี่เลยไหม
ไม่เห็นแล้ว
แต่ก็พอบ่ละสามดอก นี่
ของข่อยคือกันล่ะ
ใส่คุเขาด้วย
นี่แน่
อันยาวค่ะ
พูดข้างนั้น ฝั่งนั้นก็ยังยังอยู่
นี่ เฮ้ย มานี่
นี่
อุ้ย อุ้ย พี่ เบิ่งแน่นี่ อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย ข่อยเห็น ข่อยเห็น
เอางานเขาสิจับ
เอา
ถัดหลายๆ
อันเนี้ยกระต่าของยายมาพี่น้อง
พี่น้อง
ของปลี
จุ่มยาวอีหลี
มาเลยบ่ได้ถือกระต่า มันก็บ่ถือกระต่ามา เพราะว่าเอา
เฉพาะแล้วอันข่อยมาในเถียงบ่เห็นกระต่ายอีแม่
อุ้ย นี่กำลังพ่นเลยนี่เฮ้ย เบิ่งนี่
พี่น้อง
นี่
นี่
ปากดังได้เขาเลี้ยงงัวอยู่ในแถวนี้
เนาะ เขาขี่รถมาแล้ว
เลี้ยงก็เลี้ยงเฮาหลายคน
<laughs>
เก็บ เก็บ เก็บ
พี่น้อง
บ่เบิ่งข่อยสิมาส่องเธอนี่
ยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องในข้างคอนน่ะ
ทางพูดก็ยังยังอยู่ นี่เห็นบ่มันลาม
ออก เก็บมาแต่นาเหือผู้ใดก็บ่ดีนะ
นาเหือตัวใด
ผู้น่ะคันนาเหือเนาะ
ตั้งแต่ภูเขามา
เออ
ป๊าด พี่น้อง
ข่อยน่ะปลาสวิงอยู่พุ้น ยังบ่ทันมาเอา
เอาทางไหนก็พอแล้ว จักสิเอาทางใด
ไปเบิ่งนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย
ลามไปทางพุ้นให้ ทางพุ้นน่ะก็ยังบ่ทันเก็บ
เบิ่งได้
เบิ่งได้แถว
มันมีแต่เสื้อเห็ด แบบใหญ่ๆ ไปเลยนะ
โอ้ย บ่เคยเก็บหมู่ใหญ่ปานนี้พี่น้อง แม่น อันนี้หมู่เดียวได้เป็นหาบด้วยนี่
แม่น
ปะลีเอาเมือเลย
สิบ่หาบแล้วได้
ยายลี
ยายลีเอาเมือน่ะกับกุ๊บหนึ่งพี่น้อง เต็มตาพู้น
ไก่หาบ
พุ้นพุ้น
โอ้ย
ต้องเก็บคัก
ลุยหัวหน้าลุย
หลายบักหลาย
นี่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 
เอา
ปาด
พี่ ทั้งพี่ แล่นไก่เห็ดปลาตะแล่น พูนพูนอยู่ในพู้นก็มี นี่
ออกอ้อมข้างอ้อมแอวพี่น้อง เห็นบ่
นี่ไง
โอ้
พี่ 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 อันนี้คือเห็ดปลวกนะจ๊ะ
เห็ดปวกแท้พี่น้อง ลามอ้อมข้างอ้อมแอวเลย เก็บเลาะมาแต่เทิงพี่น้องเอ้ย
มาแต่ให้นา
เอาเก็บแบบหนึ่งดอกหนึ่งก็อย่าให้เหลือเด้อ
ไว้ให้ยายเสิร์ชลำแน่ ป้าเราได้แถวนี้นะ
แล้วนอนเผาเห็ดซื่อ
บ่ เราไปเบิ่งหมอลำเรื่องเด็กได้เมื่อคืนนี่ มีแต่คนไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
มีแต่คนไปเสิร์ง
ข่อยไปหาเห็ดนี่ยังบ่ได้เลิก 6 โมงเลย
ยังลำอยู่ติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมอลำเรื่องกับพ่อหมอลำเรื่อง เบิ่งแน่ของหัวหน้านะพี่น้อง ตาหนึ่งเต็มพอดี
บ่เต็มจะได้มั้ง มันดอกบาน มันก็เลย
นี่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 
เบิ่งในเห็ด
โอ้ย สุดยอด
เบิ่งในมันอยู่ในถ้ำนี่
โอ้ย พี่น้อง
ไปเพิ่นไปอยู่ลูกเห็ดอยู่ในถ้ำมาเบิ่ง ว่าแม่นฤาษี เมื่อกี้อยู่ในใต้คอนนี่เดียว ส่องเข้าไปนะ
โอ้ย จกเข้าไปเดี๋ยวงู
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ระเบิดป่าเห็ด
เก็บ
ยังทางใดอีก ชุบเจ้าเก็บมาน่ะ
อาหารมันดูไปแถวนี้แหละ ขอมันลามออกไปแหละข้างหัวเขาน่ะ
เดี๋ยวจังเลาะ
เดี๋ยวจังเลาะขึ้น
ต้องแยกกันแล้ว
พี่น้อง ข้างเดียวลงมาได้พี่น้องเอ้ย กะคุหนึ่ง ตาหนึ่ง กุ๊บหนึ่ง เอ้า พี่น้อง
ปะลีอันนั้นนี่นะจุ่ม
ยายลีเนี่ย เบิ่งแน่ห้อยเพิ่นเอานี่นี่ และนี่นี่จูมพี่น้อง
มาเลยจ้ะให้ปะลีเอา
เบิ่งป่าที่มันออกพี่น้อง ข้างทุ่งนา ข้างหัวเขาเจ้านี่ สุดเลยพี่น้องป่าตัวนี้นะ โอ้ย โพดโพ พี่น้องยังบ่ได้เบิดเลย
พี่มาอีกแล้วเฮ้ย
ปาด
ผูกข้างในผูกก็มี
มองนี่บ่ มองยายลีเก็บกุ๊บหนึ่งนะ ปาด ดอนเดียวได้นี่พี่น้อง น้อยๆ หนึ่งนี่ โอ้ย โพดโพ
คักเด้ บ่เคยพ้อเห็ดปวกหมู่ใหญ่บัดนี้จักเทื่อ
แม่นพี่น้อง พัดแต่ไปหา
ทันแล้ว
ผู้ทางหัวหน้านี่ยังสลอนอยู่พี่น้อง
เห็นก็ยังคือกบอยู่เฮ้ย
ป่ามันออกเลยพี่น้อง น้อยๆ หนึ่ง
เดี๋ยวอันข่อยสิเมือส่งก็สิไปหาใหม่
เนาะ เฮาก็บ่กินข้าว เราไปต่อเลย
อันหายายรุ่นอันมา
อ๋อ <laughs> พี่น้องเอ้ย
มาค่ะ
บุก ลุย
นี่ทางนี้มีนะจ๊ะ
โอ้ ทางหัวหน้านะพี่น้อง ซุมเฮาแล่นกายได้มาในนี้นะ พากันนำเห็ด ไปพี่น้อง บุกต่อ
มันลามออกโพดโพเนาะ ส่ำกันหลายหมู่แต่มันเป็นหมู่
แม่น
แล้วเนี่ย
เมือละพี่น้อง โพดโพว่าเห็ด พากันได้ หัวหน้าเต็มกระต่า สาววันเต็มกระคุ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอยู่เถียงตัวแม่เก็บเมือนะพี่น้อง
แสดงว่าหมู่นี่เป็นหาบเนาะ
ปาดพี่น้อง
ซ้ำสิล่างเห็ดพี่น้องจ๋า
พากันหิ้วเห็ดมา
เพิ่นเก็บมาไว้
ในเทิงเถียง ขึ้นไปเบิ่งเลย เอามาเบิ่งดูในเทิงเถียง
ขึ้นไปในสายเห็ดเราเก็บ
ในกรุ๊ปนั่นเราไว้อยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง
ขึ้นมาเหรอ อู้ ชุบใส่หม้อหนึ่งไว้แล้ว
บ่ทันสุกดอก
บ่ เราชุบใส่หม้อหนึ่งไว้ซื่อ
ปาด เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้องจ้า เอ้า
ขึ้นมา
เอาขึ้นมาพี่เฮ้ย
เอาขึ้นเทิง
ไปขึ้นขึ้น
หาหนึ่งพอดี
โอ้
นี่พี่น้อง โอ้ สรุปแล้วหมู่เดียวได้หาบหนึ่ง
หมู่เดียวได้นี่พี่น้อง
อันนี้ยายลีเพิ่นเก็บมาแล้ว
แม่
เพิ่นบ่มีกระต่ายใช่ เพิ่นเลยเอามาส่ง แล้วมาเก็บมาอีก
หอมๆ พี่น้องจ้ะ
พี่น้อง
ดอกบักใหญ่บักใหญ่มันผูก
เดี๋ยวพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิล้างเห็ดกินข้าวแล้วก็สิไปหาใหม่
ไปหาใหม่พี่น้อง
เออ มันออกหลายหมู่ใหญ่ปานนี้
หัวหน้าบ่ยอมแพ้นะพี่น้องเอ้ย
สิไปหารอบสอง
เอาไปเห็ดปกดูเฮ้ย หัวหน้าแนมไป
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เออ
โอ้ เห็นบ่
เฮ้ย พี่น้อง
เห็ดออกแล้วเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินกาค่อยได้กิน
<laughs>
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง คลิปนี้ก็
แม่น
แบบตั้งแต่เก็บเห็ดมาก็สินี่แหละ
ขอกระเพาะคลิปนี่พี่น้อง
หมู่หนึ่งแบบได้หลายปานนี้เนาะ
แม่น โอเคพี่น้อง จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บกับสาววันคือเก่าพี่น้อง
แม่น ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาสองเอื้อยน้องเด้อพี่น้องจ๋า สบายดี
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
หิวมื้ออ้างเขาอยู่เฮือนอีก